ตื่นมาทุกเช้าอุทิศบุญให้เทวดาประจำตัว ชีวิตที่ติดขัดดีขึ้นทันตา ตั้งนะโมสามจบ อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีคงคา พรหมเทวา นะมามิหัง อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีคงคา พรหมเทวา นะมามิหัง อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีคงคา พรหมเทวา นะมามิหัง สาธุ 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 ท่องได้บ่อย ท่องประจำ พลิกชีวิต พลิกชะตา ร้ายกลับกลายเป็นดี ชีวิตตกต่ำ พลิกผันชะตา เทวดาปกปักรักษาคุ้มครอง แผ่ต่อให้กับคนที่คุณรัก สาธุ สา